เป็นอีกหนึ่งช่วงที่น่าสนใจมากกับยิปซีขยี้ดวงครับเราจะมาดูดวงวันเกิดกันดีกว่าครับในช่วงรายสัปดาห์ 2-8 พฤษภาคมนี้นะฮะใครที่เกิดตั้งแต่วันอาทิตย์ไปจนถึงวันเสาร์เนี่ยดวงทั้ง 3 ด้านของแต่ละคนว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากแม่หมอฮะนั่นก็คือแม่หมอมิมิวนะครับนักพยากรณ์จากเพจ mufest Mu Festival ครับสวัสดีครับแม่หมอครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะ
สวัสดีค่ะ
แม่หมอมาทั้งทีคุณผู้ชมฮะวันนี้จัดเต็มแน่นอนแต่อยากให้แม่หมอเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมฮะว่าการดูดวงที่บอกว่าเกิดวันอาทิตย์หรือวันต่างๆเนี่ย
แน่นอนค่ะ ค่ะ
ดูจากเวลาไหนเกิดเป็นสำคัญครับ
จริงๆแล้วเนี่ยบางคนจะยึดจากใบเกิดใช่ไหมคะว่า
ครับ
เกิดวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสแต่จริงๆเนี่ยตามหลักของโหราศาสตร์ไทยเนี่ยถ้าเกิดเขาจะตัดกันที่6 โมงเช้าอย่างเช่นสมมุติอย่างคุณบาสเกิดวัน
จริงๆเป็นวันเสาร์ตอนเที่ยงคืนกว่าๆครับ
อ่านอย่างเงี้ยเป็นวันเสาร์แต่ถ้าเกิดในใบเกิดจะเป็นวันอาทิตย์อย่างเงี้ยจะเป็นวันเสาร์ทีนี้พอเวลาที่คุณผู้ชมนะคะไปดูดวงเราก็ต้องบอกเวลาตกฟากของเราก็คือว่า
ครับ
เราเกิดเวลานี้นะคะคุณหมอแจ้งเขาเลยว่าเกิดวันเสาร์ เที่ยงคืนครึ่งเป็นเช้ามาเป็นวันอาทิตย์คือต้องแจ้งเขาเพื่อที่เขาจะได้ตั้งดวงถูก ค่ะ
เพราะฉะนั้นตามหลักโหราศาสตร์แล้วให้นับ6
ถูกต้อง
โมงเช้าเป็นวันใหม่
ใช่ค่ะ
นะใครเกิดคาบเกี่ยวกลางคืนถือว่าเป็นวันเก่าอยู่
ใช่
นะครับจะได้ดูดวงได้ถูกต้องแล้วก็แม่นยำ
ค่ะ
วันนี้ศาสตร์ที่จะมาดูดวงรายสัปดาห์กันนี่คือเป็นศาสตร์อะไรครับ
เป็นศาสตร์ไพ่ยิปซีซึ่งอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นศาสตร์ที่ไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดเป็นการหยิบไพ่เป็นการใช้แบบเหมือนกับ
ครับ
Six Sense เป็นการที่เราสื่อผ่านไพ่เลยอันนี้จะเหมาะกับคนที่ไม่รู้ว่าเดือนปีเกิดตัวเองว่าเกิดกี่โมงเกิดวันไหนอะไรแบบนี้ค่ะก็จะ
ครับ ครับแล้วก็ หยิบได้เร็วด้วย
ใช่ก็จะอ่านได้ทันทีเลยแต่ว่าด้วยความที่เป็นยิปซีเนี่ย
ครับ
ยิปซีจะอยู่ได้ในระยะประมาณหนึ่งเดือน หรือว่าไม่เกิน3 เดือนประมาณนี้จะไม่เหมือนพวกโหราศาสตร์ที่เขาจะได้แบบตลอดชีวิต
ครับผม
ค่ะไพ่มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนได้ตามพฤติกรรมของเราค่ะ
วันนี้ดูหลักๆ3เรื่องนะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นจากวันไหนก็ดีฮะ
วันอาทิตย์ก่อนเลย
ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ครับเชิญเลยฮะแม่หมอฮะ
ค่ะวันอาทิตย์นะคะในเรื่องของการงานเดี๋ยวมิวขออนุญาตหยิบนะคะ3ใบ
ครับ
โอเคนะคะ3ใบก็จะมีไพ่1เหรียญนะคะแล้วก็จะเป็นไพ่ ราชาถือถ้วยแล้วก็ไพ่9ไม้เท้านะคะต้องบอกว่าคนที่ได้วันอาทิตย์เนี่ยเรื่องการงานอาทิตย์นี้จะมีเรื่องของการอึดอัดใจสักนิดนึงนะคะอึดอัดใจในเรื่องของการงานรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเบื่อจังเลยแต่ว่าขอให้คุณอดทนเก็บความไม่พึงพอใจเอาไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามี1เหรียญเป็นใบนี้ขึ้นมามันจะทำให้คุณอะสำเร็จในเรื่องของการงานถึงแม้จะมีความอึดอัดอยู่ก็ตามค่ะ
ครับผม
ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของการเงิน
ครับ
นะคะการเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะจะเป็นยังไงในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ การเงินต้องบอกว่าอาทิตย์นี้ถือว่าตึงมือนะประมาทไม่ได้เพราะว่าการเงินอ่ะได้เป็น4ดาบก็คือการเงินจะค่อนข้างนิ่ง
อืม ครับ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่ากำลังรอเงินหรือรออะไรอยู่เนี่ยยังต้องรอไปก่อนในสัปดาห์นี้เนี่ยเรายังไม่ได้อย่างที่เราหวังนะคะไพ่การเงินขึ้นมายังเป็นอะไรที่ต้องแบบ ต้องประหยัดต้องมี
อืม
เขาเรียกว่าต้องประหยัดต้อง ไม่ฟุ่มเฟือยอะค่ะเป็น
วางแผนการใช้จ่ายด้วย
ใช่ต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดีๆในเรื่องของการเงินนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์
ครับผม อา ครับ
ต่อมาความรักนะคะ
โอ้โฮเชื่อว่าหลายๆคนรอประเด็นนี้ <laughs> ครับ
<laughs> มาดูความรักกันนะคะสำหรับ ความรักสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นยังไง ว้าย
เอาแล้วครับ
คนที่มีคู่นะคะ ให้ระมัดระวังนะคะเรื่องของการที่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะอย่าเหมือนกับอยากจะได้พื้นที่ส่วนตัวจะรู้สึกว่าแบบ
อืม
อย่ามาจุกจิกกับฉันอย่ามาอะไรอย่างเงี้ยจะมีเรื่องของการเอาแต่ใจตัวเองขึ้นมาซึ่งอาจจะทำให้มีปัญหาได้นะคะแต่ว่า
อืม อืม
ก็อยากให้ใจเย็นๆเนาะค่อยๆคุยกันนะเพราะว่าก็มีอัศวินถือถ้วยมาคือแฟนเราหรือคนรักของเราเนี่ยเขาก็อยากที่จะ
ครับผม อืม
แบบให้แบบทำนู่นทำนี่
อยากดูแลอยาก take care ให้
ให้ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันเหนื่อยอ่ะอย่าเพิ่งมายุ่งกับฉันนะคะส่วนถามว่าคนโสดจะมีคู่ไหมต้องบอกเลยว่ามีคนเข้ามานะคะแต่ว่า
ครับ อืม เอาแล้ว
ไม่ถูกจริตอ่ะไม่ถูกใจ
อ้าวไม่ชอบอีก
ประมาณนั้น
ครับ
นะคะประมาณนี้ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ
อา โอเคครับอะมาต่อกันเลยครับคนที่เกิดวันจันทร์ครับ
ต่อกันเลย ค่ะวันจันทร์นะคะการงานของคนที่เกิดวันจันทร์ ขอดูไพ่หน่อยสิเป็นยังไงบ้าง โอเค วันจันทร์นะคะจะมี buddy นะคะหรือว่ามีเพื่อนร่วมงานเป็นคู่หูคู่มิตรที่สามารถที่จะช่วยกันพางานเนี่ยไปสู่ความสำเร็จ
อืม
ถึงแม้ว่าในปัญหาในเรื่องของการงานจะแบบมืดแปดด้านจะแบบเฮ้ยฉันว่าฉันแก้ปัญหาไม่ได้อะแต่จริงๆแก้ได้นะแต่ว่าจะเป็นการที่ช่วยกันแก้ปัญหาของ
ครับ
buddy นะคะมิวมองว่าผ่านไปได้ด้วยดีจะประสบความสำเร็จนะคะแม้จะ
อืม
แรกๆอาจจะรู้สึกว่าถูกปิดหูปิดตานิดนึงค่ะ
ครับผมแต่การงานไปในทางที่ดีนะครับ
อ่ะตอบ ถือว่าดีค่ะถือว่าดีต่อไปในเรื่องของการเงินของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ
ครับ อืม
การเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคือต้องบอกว่าคนที่เกิดในวันนี้เขาจะมีค่อนข้างที่จะมีความรับผิดชอบในเรื่องของการเงินค่อนข้างเยอะเหมือนกับมีการแบกภาระค่อนข้างเยอะและเขาก็จะเป็นคนที่เหมือนกับรู้คุณค่าของเงินอยู่แล้วไม่ได้เป็นการฟุ่มเฟือยจะเป็นสัปดาห์ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันสามารถมีความสุขกับอะไรเล็กๆน้อยๆได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อนะคะถือว่าการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคค่ะ
อือฮึ อืม ครับ
จะแบบเป็นอารมณ์ feel แบบอาจจะไม่ได้ปังไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เป็น feel เหมือนสมถะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ต่อมานะคะในเรื่องของความรัก
ความรักครับ
คนที่เกิดวันจันทร์นะคะวันจันทร์นี่ เขาจะอินในเรื่องของความรู้สึกนิดนึง
อืม
อ่ะวันจันทร์นะคะถามว่าความรักดีไหมในสำหรับคนที่มีคู่ก่อนละกันคนที่มีคู่อาจจะมีเหตุในเรื่องของการทะเลาะกันแต่เป็นการทะเลาะกันงุ้งงิงงุ้งงิงงุ้งงิงแล้วเดี๋ยวก็ดีกันนะคะเพราะว่ารักกันนะคะแล้วก็สำหรับคนโสดจริงๆมีเกณฑ์ที่จะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาขายขนมจีบ
อืม ครับ อืม เอาแล้ว <laughs> ใครชอบกินเด็ก <laughs> ไม่ว่าแต่ต้องวันจันทร์นี้ดวงความรักถือว่าค่อนข้างดี
ใช่เป็นอมตะนะคะ ค่ะถือว่าดีแต่ว่าอาจจะมีการปรับตัวเพราะว่ามันมีการห่างกันในเรื่องของวัยเนี่ยที่มีเป็นไพ่อันนี้เป็นไพ่เรื่องของการขัดแย้งขึ้นมานะคะแต่ว่าถามว่าโอเคเขาโอเคไหมก็ถือว่าโอเคอยู่นะได้อยู่
อืม ครับ อืม อืม โอเค มาต่อที่วันอังคารเลยครับผม
วันอังคารการงานของคนที่เกิดวันอังคารค่ะซึ่ง
ครับ
มิวเองก็เกิดวันอังคารนะคะ
การงานเป็นยังไงครับช่วงนี้
การงานในช่วงนี้ต้องบอกว่า มีเกณฑ์ได้ขยับขยายนะคะได้ทำอะไรใหม่ๆได้เจอช่องทางใหม่ๆซึ่งสามารถที่จะสร้างรายได้ที่มั่นคงได้ในอนาคตด้วยนะแต่ว่า
อืม โอ้ย ครับ
เราจะต้องเปิดใจนะคะที่จะเรียนรู้สักนิดนึงนะคะมันจะเป็นอะไรที่เราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันถนัดเปิดใจค่ะแล้วมันจะดีมันจะต่อยอดขยับขยายเราได้ในอนาคตอย่างมั่นคงนะคะอันนี้คือการงานของคนที่เกิดวันอังคารค่ะ
ครับ อืม ครับผม
ต่อไปในเรื่องของการเงิน
ครับ
ลุ้นมาก
เอาละ การเงินจะเป็นยังไงเงินจะเต็มไม้เต็มมือไหมฮะหรือยังไงฮะ
ของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ
ครับ
เอ้ยถือว่าโอเคเลยแหละนะคะเงินที่รอนะคะหรือกำลังรอข่าวดีในเรื่องของการเงินเนี่ยมีทิศทางที่จะได้และได้เป็นข่าวดีด้วยแล้วก็
อืม
ค่อนข้างมีความสุข happy ในเรื่องของการใช้เงินนะคะ
ครับ
ถึงแม้ว่าจะแบบสะดุดหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือทำให้การเงินเราอ่ะดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินของคนที่เกิดวันอังคารไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
อืม ครับ
ยังไงก็มีคนช่วยเหลือนะคะ
นี่บอกมีดวงอุปถัมภ์ด้วย
ใช่ประมาณนั้นผู้ใหญ่อุปถัมภ์
นะครับ ครับผม
ต่อมาความรักค่ะ
ครับผม
ของคนที่เกิดวันอังคาร
ช่วงนี้เป็นยังไงครับความรักฮะแม่หมอ
ความรักของแม่หมอเหรอคะเงียบค่ะ
<laughs> ต้องให้ไพ่ทำนาย
<laughs> ขอดูไพ่หน่อยละกัน
โอเคครับ
ว้ายตายแล้ว
ยังไงครับสำหรับคนโสดกันดีกว่าครับ
อ่ะเอาคนโสดก่อนก็เลยก็คนโสดก่อนก็แล้วกันสำหรับ
ครับ
มีไพ่เดอะมูนนะคะแล้วก็ไพ่แฮงแมนนะคะแล้วก็ไพ่เจ็ดไม้เท้า
อ่า ครับ
คนโสดนะคะดูปากมิมิวนะคะ
ครับ
โสดต่อไปค่ะ
<laughs>
ยังต้องรออยู่ยังไม่มา
ครับ
ถ้าชอบใครก็ยังผิดหวังอ่ะเป็นอารมณ์ที่ยังต้องเก็บเอาไว้นะคะหรือถ้าอยากจะมีจริงๆอ่ะเราต้องเป็นคนที่แบบ
อืม ครับ
action ที่จะแบบไปจีบไปชอบไปเข้าหาเขาแต่โอกาสสมหวังก็ต้องบอกว่า
อืม
น้อยนะในเรื่องของความรักนะแต่ไม่เป็นไรเราเงินดีงานดี
อืม
รักก็ให้มัน drop ลงไปหน่อยก็แล้วกันเดี๋ยวจะบริหารเวลาไม่ทัน
โอเค อ่าครับ
ส่วนคนที่มีคู่นะคะมีอะไรให้คุยกันตรงๆอย่าเก็บเอาไว้เพราะมันขึ้นไพ่ดาวจันทร์ The Moon เนี่ยจะเป็นไพ่ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะแล้วก็
อืม
เหมือนกับเราน้อยใจแฟนเราก็ไม่กล้าพูดเก็บเอาไว้คนเดียวซึ่งอย่างเงี้ยมันจะเป็นปัญหาสะสมได้เพราะฉะนั้น
อืม
มีอะไรแนะนำให้พูดคุยกับแฟนแบบตรงๆนะคะ
ครับผมอ่ะมาต่อที่คนที่เกิดวันพุธเลยครับ
วันพุธในเรื่องของการงานนะคะการงานของคนที่เกิดวันพุธนะคะ โอ้โห สุดปังค่ะ
เป็นยังไงครับ
ได้8ไม้เท้านะคะ8ไม้เท้าคือความมั่นคงในเรื่องของการงานนะคะนอกจากนี้มีทั้ง ไพ่ไฮปิ้นแล้วก็ไพ่ The Empress นะคะมีผู้หญิงนะคะที่เป็นมีผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงคอยให้การช่วยเหลือคอยให้การอุปถัมภ์อยู่ถ้ามีปัญหาอะไรปุ๊บเข้าหาเจ้านายที่เป็นผู้หญิงแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยติดที่จะคิดมากกังวลมากไปแต่ไม่เป็นไรค่ะเดินเข้าไปเลยบอกว่าคุณแม่ขามีปัญหาแบบนี้นะคะช่วยลูกหน่อยนะเดินหาเจ้านายเลยนะคะรับรองว่า
อืม อืม
ดีแน่นอนแต่ว่าคือโดยทิศทางของไพ่แล้วเนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นไพ่ที่โอเคอยู่แล้วทิศทางของการงานถือว่าดีค่ะ
อืมครับผมต่อไปครับเรื่องการเงินครับ
เรื่องของการเงินนะคะคนที่เกิดวันพุธนะคะการเงิน โอ้โห
โอ้โหเป็นไงครับปังไหมฮะ
ปังปุริเย่ค่ะ
โอ้โหนี่คือขึ้นเหรียญมาเลยนะฮะ
ใช่ขึ้นไพ่เหรียญหมดเลย8 เหรียญนะคะแล้วก็9เหรียญ10เหรียญต้องบอกก่อนว่าไพ่10เหรียญเนี่ยคือไพ่การเงินที่ดีที่สุดนะคะรวมถึง 9เหรียญคือการที่เราจัดการนะคะ
โอ้ โห ครับ อืม
จัดการการเงินของเราได้แบบดีอ่ะคือเป็นไปตามระบบและสำหรับคนที่เล่นหุ้นนะคะดีมากๆเพราะว่าไพ่8เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่เล่นหุ้นเล่นกองทุนถือว่าดีค่ะ
ครับ อืมอ่ะดูไว้เลยนะฮะ นะวันพุธการเงินถือว่าดีครับส่วนความรักล่ะครับของวันพุธครับ
ค่ะ ความรักของวันพุธ คนโสด
ครับผม
เหมือนกันค่ะกับวันอังคารใครมาชอบก็ไปกันไม่ได้
อืมไม่ถูกใจ
<laughs> รู้สึกว่า ทัศนคติไม่ได้เลยนะคะรู้สึกว่าไปกันไม่ได้ไปกันแบบเหมือนกับ
ครับ
แต่มิวคิดว่า feel เขาคงเป็นแบบเป็น feel แบบฉันเหนื่อยเรื่องความรักแล้วอ่ะฉันขอหาเงินทำงานก่อนประมาณเนี้ย
อืม อืมครับ
ก็เลยไม่ได้อินกับความรักสักเท่าไหร่
ครับ
ส่วนคนที่มีความรักนะคะต้องบอกว่าให้ระมัดระวังของเรื่องของการมีปากเสียง
อืม
ทัศนคติความเห็นที่ไม่ตรงกัน
ครับผมแสดงว่าความรักก็อยู่ในช่วงที่ต้องระมัดระวังด้วยในช่วงนี้ครับวันพฤหัสครับผม
นะคะ ใช่ ค่ะ ต่อไปวันพฤหัสในเรื่องของการงานวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสอาทิตย์นี้ต้องบอกว่าปัญหาที่เจออยู่นะคะปัญหาที่กำลังเจอกำลังต้องแก้ไขอ่ะมันยังเป็นปัญหาที่แบบยังคลี่คลายไม่ได้มันยังเป็นสัปดาห์ที่เรายังต้องแบบแก้ไขปัญหาต้องหาทางแก้อยู่นะคะแต่ว่าในการแก้ปัญหาในครั้งนี้เนี่ยเราจะได้โชว์แบบศักยภาพของเราอย่างเต็มที่ว่าเราเนี่ย
อืม ครับ
มีฝีมือนะคือมันเป็นการแก้ปัญหาที่ทำผลงานไปในตัวด้วย
ครับผม
นะคะ ต่อไปการเงิน
ครับ
นะคะของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ การเงินคนวันพฤหัสต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยไม่ควรลงทุนและไม่ควรไว้ใจใครนะคะ
อืม ครับผม
ระมัดระวังว่าจะมีคนมาชวนไปลงทุนชวนเล่นหุ้นชวนเล่นแชร์ชวนทำนั่นทำนี่อาทิตย์นี้ไม่เลยค่ะเซโนรวมถึงใครมาหยิบยืมเงินแล้วก็ใครให้ค้ำประกันให้ไม่เอาเลยนะคะ
อืม
มีเกณฑ์ในเรื่องของการถูกโกงได้นะคะเพราะนี่เป็นไพ่สามดาบค่ะ
อืม เอกสารก็ต้องระวังด้วยนะฮะเรื่องของการเงินนะครับผมต่อไปความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสครับ
ใช่ค่ะ ความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยมิวต้องบอกก่อนว่าเหมือนเขาอันนี้คนมีคู่ก่อนนะเหมือนอยากได้เวลาส่วนตัวนะคะจะอาจจะด้วยเหนื่อยจากต่างๆนานาแต่ว่าพอกลางสัปดาห์ไปแล้วเนี่ย
ครับ อืม
จะความรักจะเริ่มแบบหวานแหววขึ้นหน่อยนึงแต่ปลายสัปดาห์ก็ยังแบบมีเหมือนมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบต้องทำอ่ะความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าเรื่อยๆ
อืม ครับ อืม
นะคะแล้วก็ส่วนคนโสดอ่ะมิวมองว่าเหมือนจะเจ็บกับความรักจนไม่อยากจะอะไรอยากจะพักใจแต่จะถาม
อืม พอแล้ว
แต่ว่ามีคนเข้ามานะแต่รู้สึกว่าพักก่อน
ครับผม อืม
ยังอยากจะอยู่กับตัวเองก่อนทำนองนี้นะคะ
ครับผมอ่ะมาต่อเลยครับคนที่เกิดวันศุกร์ครับ
วันศุกร์ในเรื่องของการงานนะคะต้องบอกว่าการงานคนวันศุกร์ให้ระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารให้ดีๆนะเอกสารมีเกณฑ์ที่จะผิดพลาดนะคะมีปัญหาได้ตรวจให้ดีๆอย่างน้อย2รอบแล้วก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเข้ามาด้วยการสลับสับเปลี่ยนหน้าที่นะคะ
ครับ
รวมถึงนะคะระมัดระวังเรื่องของคนอย่าไว้ใจใครในการทำอะไรแทนเราเพราะว่ามีเดวิลมีคนจ้องหาผลประโยชน์จากเราอยู่ค่ะ
อืม อืมระวังเรื่องการงานไว้นะครับ
ค่ะเราอย่าไว้ใจใครเป็นอันขาดนะคะ
ครับผมส่วนเรื่องการเงินล่ะครับ
การเงินนะคะ โอ้โห
อืมน่ากลัวมาก <laughs> ครับผม
เห็นไพ่เราแบบ ระมัดระวังการเกิดเรื่องของ เหตุที่จะต้องจ่ายเงินโดยที่เราแบบไม่ทันตั้งตัว
อืม
นะคะและจะกระทบให้เราเครียดนะคะแล้วก็
อืม
แบบคือต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้ประมาทไม่ได้แบบดอกจัน20ดอกเลยอะนะคะ
อืม
อยู่ดีๆอาจจะต้องแบบจ่ายโดยที่เราไม่ทันตั้งใจและการเงินใช่แบบแล้วทำให้กระทบการเงินหลักเลยนะคะ
ฉุกเฉินอย่างเงี้ยครับ ครับ
ระมัดระวังให้มากๆคือเครียดเลยอะ
เป็นไปได้ไหมว่าเกิดอุบัติเหตุต่างๆเราก็ต้องจ่ายเงินก้อนนี้
แม่หมอเนี่ยค่ะอยู่ดีๆฟันแตก <laughs> ได้ไพ่ใบนี้อยู่ดีๆฟันแตก
อื ม อ่ะก็อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณนะฮะผม
ต้องถอนทิ้งเลยค่ะ ค่ะ
ความรักของวันศุกร์ล่ะครับผม
ความรักของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะต้องบอกว่าระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของความใจร้อนเพราะว่าอะไรมีอัศวินถือดาบขึ้นมานะคะ
อืม
แล้วก็เหมือนกับเราอ่ะจะพยายามที่จะควบคุมแฟนมากเกินไปจนทำให้เขารู้สึกแบบอาจจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกแย่นะคะเพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้ถ้าเกิดว่าอยากจะให้หวานแหววสักนิดนึงแบบเติมความหวานเติมแบบน้ำตาลนิดนึงอย่าไปแบบ
ครับ อืม
ไปตีกรอบไปอะไรเขามากไม่งั้นเดี๋ยวจะทะเลาะกัน
อืม
นะคะส่วนคนโสดถามว่าจะมีเข้ามาไหม
ครับ
จะมีเข้ามาแต่เราต้องทำตัวเป็นแบบผู้หญิงแบบ เอ้ยฉันไม่รู้อ่ะ <laughs> ฉันไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงต้องมีแบบอ่อยๆนิดนึงไม่งั้นไม่ได้ค่ะ
อื ม ครับ โอเคต้องมีจริตนิดนึง
ใช่ค่ะ
ครับผมมาสุดท้ายครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ครับผม
วันสุดท้าย ค่ะ ในเรื่องของการงานคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ วันเสาร์คิดมากจังเลยอ่ะอาทิตย์นี้
อืม
นะคะวันเสาร์มีเรื่องให้ต้องคิดเยอะในเรื่องของการงานเพราะว่าได้7ถ้วยมาแล้วก็ ให้ระมัดระวังว่าคนอายุน้อยกว่านะคะจะมาสร้างปัญหาให้กับเราหรือตัวเราเองเนี่ยแหละอาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ได้ระวังในเรื่องของการมีปากเสียงจนถึงขั้นอาจจะทำให้หันหลังให้กับที่ทำงานได้เลย
อืม อื
คือถอดใจได้เลยนะคะ
ม
อาทิตย์นี้ต้องระมัดระวังต้องใจเย็นๆนิดนึงสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์
ครับ
นะคะแล้วก็การเงินของคนที่เกิดวันเสาร์
ครับผม
ลุ้นไหมคะ
ลุ้นมากเลยครับอยากได้ไพ่เหรียญฮะ
วันเสาร์ถามว่า
<laughs> ครับ
สิ่งที่เราแบบอยากจะได้อะมันยังไม่ได้หรอก
อืม
นะคะแต่ว่าจะมีคนใจดีมีผู้ใหญ่เข้ามาให้การแบบเหมือนอารมณ์เหมือนมีคนมาเปย์มีคนมาอะไรแบบนี้มีคนมา
อืม
ให้แบบเราอยากได้อะไรเราเข้าหาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้
ครับ
ประมาณว่าสมมติอยากได้อันนี้บอกคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ให้อย่างเงี้ยค่ะเป็นโดนแบบโดนเปย์
อ้าว เดี๋ยววันนี้กลับไปขอเลยฮะ ครับผม
นะคะการเงินถือว่ามิวมองว่าอยู่ในระดับที่ดีแต่ว่าสิ่งที่คาดหวังเอาไว้อาจจะยังไม่ได้แบบดั่งใจสักเท่าไหร่
ครับผมส่วนสุดท้ายเรื่องความรักครับ
นะคะ ยังไงคะคุณบาส
เรื่อยๆเลยฮะตอนนี้ฮะ
<laughs> ความรักนะคะต้องบอกว่าเป็นไพ่ Chariot นะคะแล้วก็ The Fool รวมถึง
อืม
The Magician นะคะต้องบอกว่าสำหรับคนโสด
ครับ
อาทิตย์นี้จะมีเป็น feel แบบรักสนุกไม่ผูกพันเข้ามานะคะแบบว่า
อืม
จะมีมิวมองว่าน่าจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนเพราะว่ามีคนที่แบบเขาจริงจังมาด้วยแล้วก็มีคนที่แบบ
อืม
เรื่อยๆอ่ะเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็มีคนเป็นเหมือนแบบอารมณ์แบบว่าคุยคุยไปก่อนอ่ะแต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนกับถ้าเป็นคนโสดนะจะมีคนเข้ามาให้เราได้ศึกษาดูใจ
อืม อืม
ส่วนคนที่มีคู่อ่ะ คือเหมือนกับ มีอะไรอยากให้คุยกันไปตรงๆเพราะไพ่
ครับ
The Magician มันเป็นไพ่เรื่องของการพูดคุยนะคะมีอิสระให้กันนิดนึงเขาบางทีเขาอยากจะทำอะไรให้เขาทำตามอย่างที่เขาต้องการ
อืม
แล้วจะโอเคให้มีเหมือนกับแบบกำแพงหรือมีสเปซอะไรอย่างนี้ให้กันค่ะ
โอ้โห เป็นไงฮะคุณผู้ชมฮะทั้ง 7 วันนี้นะครับ อันนี้เป็นแค่การคำนวณแบบคร่าวๆนะ
ค่ะ
แต่ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจละกันนะให้สามารถที่จะฝ่าฟันไปได้ในแต่ละอาทิตย์นั่นเองนะครับ
ค่ะ ใช่ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายครับแม่หมอมิมิวฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ชมในช่วงนี้หน่อยครับ
ค่ะก็ดวงก็คือดวงอะเนาะคือสุดท้ายแล้วมันก็อยู่กับพฤติกรรมของเรานะคะ
ครับ
สิ่งที่มิวบอกไปอะไรที่ดีอย่าประมาทส่วนอะไรที่ไม่ดีให้นำไปปรับไพ่เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้อยู่กับพฤติกรรมของเราค่ะ
ครับผมวันนี้ต้องทางรายการนะครับต้องขอขอบคุณแม่หมอมิมิวด้วยนะครับที่มาร่วมกันแชร์แล้วก็มาดูดวงนะฮะในช่วงของยิปซีขยี้ดวงให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับและในช่วงนี้ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับเช่าบูชาพระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จปางมหาเศรษฐีปลดหนี้ครับเพิ่มลาภประทานทรัพย์ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์แล้วก็ที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากร่วมสนุกกับรายการของเรานะครับก็สามารถส่งเบอร์มือถือครับเลขที่บ้านหรือว่าเลขต่างๆเนี่ยมาให้นักเลขศาสตร์ทำนายกันได้นะครับทางที่ดีฮะก็คือพิมพ์เบอร์โทรศัพท์มือถือ มาพร้อมกับวันเดือนปีเกิด แล้วก็เวลาตกฟากนะครับ ส่งมานะครับเข้าที่ Line แอดเดี๋ยวขึ้นด้านล่างเลยนะฮะมีเครื่องหมายแอดนำหน้าด้วยนะครับแอดเกษตรนิวส์เติม S ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะส่งกันมาไม่ถึงนะครับ แล้วก็แจ้งข้อความมาว่ามาจากรายการพลิกดวงพลิกชีวิตนะครับ หรือแม้แต่ถ้าใครอยากจะส่งภาพถ่ายสิ่งของต่างๆ เครื่องรางของขลัง ส่งมาให้สายเวทช่วยตรวจเช็คหน่อยว่าของจริงของแท้อย่างไรมีพลังมากน้อยแค่ไหน ส่งเข้ามาได้นะครับทาง Line แอดเกษตรนิวส์ได้เช่นเดียวกันด้วยนะครับสัปดาห์นี้รายการพลิกดวงพลิกชีวิตนะครับหมดเวลาลงแล้ว ครั้งหน้าเราจะมีเรื่องราวอะไรปังๆ เรื่องราวอะไรน่าสนใจมาฝากต้องติดตามกันได้ วันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ